5 นาทีสุดท้ายค่ะต้องเริ่มลงจานแล้ว
ยังไม่เสร็จเลยค่ะหนูยังแกะกุ้งอยู่เลย
บัวหอมครับ ตอนนี้ปลาหมึกยังไม่ได้ย่าง
หนูยังไม่ได้ใช้ปลาหมึกแล้วค่ะ
และจานจะสมบูรณ์หรอครับ
หนูจะทำซอสมันกุ้งแทนค่ะ
พีเพียเร่ยังไม่ได้ทำใช่ไหมครับ
ทำอยู่ค่ะ
ซอสซีฟู้ดยังไม่เสร็จใช่ไหมครับ
ยังไม่เสร็จค่ะแต่ทำอยู่
หนูเป็นห่วงพี่บัวหอมมากเลยค่ะ
ตั้งสติให้ดีนะครับ
ค่ะ
เหลือเวลาไม่เท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
คิดว่าบัวหอมจะทำไม่ทันแล้วครับเพราะว่ามันแบบใกล้ถึงเวลามากเลย
30 วินาทีสุดท้ายต้องจัดจานให้เสร็จแล้วครับ
บัวหอมคะ จะหมดเวลาแล้วต้องเร่งค่ะ
ค่ะเชฟ เร่งสุดๆความสามารถของหนูแล้วค่ะหนูอยากทำให้ทันแล้วก็เสิร์ฟให้กรรมการได้ชิมค่ะ
2 1หมดเวลายกมือขึ้นค่ะ
ขอเชิญน้องๆทั้ง4คนนะคะนำอาหารมาไว้ที่ด้านหน้าเลยค่ะ
ผิดหวังในตัวเองค่ะเพราะหนูทำไม่ครบองค์ประกอบแล้วก็การจัดจานหนูก็ไม่ค่อยสวยค่ะ
บัวหอมค่ะยกจานอาหารมาให้เราชิมค่ะ
ไม่ค่อยมั่นใจค่ะ หนูชิมแล้วหนูคิดว่ารสชาติดีแต่ก็พยายามจะบอกตัวเองว่ามั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อยมั่นใจหน่อย จานนี้หนูเรียกว่าน้องจุ้งไปเที่ยวทะเลค่ะเป็นกุ้งมังกรแล้วหนูเอาไปนึ่งค่ะข้างๆก็จะเป็นซอสซีฟู้ด pea beurre blanc purée ค่ะตรงนั้นก็จะเป็นข้าวริซอตโต้ squid ink ค่ะเป็นข้าวมันโคนค่ะ
ให้กินด้วยกันนะคะโอเคค่ะ
ค่ะ
บัวหอมครับตอนทำอาหารเสร็จน่ะเห็นบัวหอมไปแอบร้องไห้เกิดอะไรขึ้นครับ
หนู รู้สึกเหมือนหนูเฟลนิดหน่อยค่ะ
เฟลเรื่องอะไรครับ
ว่าหนูทำ ไม่สมบูรณ์ค่ะ หนูแบบทำไม่ครบองค์ประกอบแล้วมัน ไม่ค่อยสวยค่ะ
แต่ว่าเมื่อกี้เห็นบัวหอมทำเต็มที่แล้วตั้งใจจนนาทีสุดท้ายเลย ทำได้ขนาดนี้ถือว่าเก่งมากๆแล้วนะครับไม่ต้องเสียใจนะครับ
รู้สึกเฟลในตัวเองและหนูคิดว่ามันสามารถดีแล้วก็สวยได้กว่านี้ค่ะ
จานนี้น้องจุ้งไปเที่ยวทะเลจริงๆครับ เรามีกุ้งมังกรสัญลักษณ์ของเกาะภูเก็ตเลยความสุกกำลังดี กินกับน้ำจิ้มซีฟู้ด pea purée ก็คือถั่วลันเตาบดใส่ซอส beurre blanc เข้าไปเนี่ยเข้ากันดีกับข้าวริซอตโต้พอกินเข้าไปต้องบอกว่า อยากกลับไปเที่ยวภูเก็ตจริงๆ เป็นจานที่สำหรับอามีความสุขเลยครับ
ขอบคุณค่ะ คอมเมนต์ดีกว่าที่คิดเยอะมากเลยค่ะรู้สึกดีขึ้นเลย
จานนี้เซอร์ไพรส์มาก ๆ เลย lobster ที่นึ่งมาเนี่ย เนื้อมันจุยซี่มาก ข้าวคลุกโคลนเป็นริซอตโต้สุกแบบ al dente ดีมากเลย ส่วนตัวที่เป็น beurre blanc ถ้าสมมติเราเพิ่มเค็มอีกนิดนึงเนี่ย จานนี้เนี่ยจะสมบูรณ์แบบเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
บัวหอมทำ lobster ออกมาได้ความสุขดีมากๆเลยค่ะ ข้าวริซอตโต้มาคู่กันเนี่ยใช้ได้เลยค่ะ จานนี้เนี่ยจะเป็นจานที่ดีมากๆหากบัวหอมเพิ่มการปรุงรสเพิ่มขึ้นแต่แค่นี้ก็เก่งมากแล้วค่ะ
ขอบคุณค่ะ หนูอยากบอกตัวเองว่าทำสุดความสามารถของเราแล้ว เทียบกับที่หนูคิดว่ามันจะแย่กว่านี้ค่ะ
ตามหาผ้ากันเปื้อน MasterChef ลิขสิทธิ์แท้ มีทั้งไซส์เด็กและผู้ใหญ่ได้แล้ววันนี้ที่ Facebook MasterChef Thailand และ Heliconia Shop ที่ Lazada, Shopee, TikTok, Line @
Haley Konya, H group.